สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs กันนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงานดราก้อนบอลนะฮะ กับตัว Blood of Saiya Special ซึ่งเป็น Special ตัวเวอร์แรกนั่นเอง กับตัวโกคูนั่นเองน่าจะมาในชุดของซุปอะไรนะ หมัดไคโอเคนนะฮะ นี่ อันนี้คือหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง นะฮะด้านบนแล้วก็ด้านล่าง โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ตัวนี้จะมาเป็นถุงถุงเดียวนะฮะก็จะแบ่งมาเป็นครึ่งบนครึ่งล่างฮะเสาแล้วก็ฐานนะฮะนี่สี่ช่องแบบนี้ โอเค เรามาแกะดูกันดีกว่า ตัวฐานนะครับจะเป็นฐานกลมทึบนะฮะนี่ แบบนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นใช้เสาค้ำนะครับ มาเรามาดูที่ตัวกางเกงเนี่ยสีเขาจะออกเป็นแบบเหมือนเมทัลลิกอะนะฮะเป็นสีเงาเคลือบ ทั้งตัวกางเกงหมดเลยนะ นี่ตัดด้วยเชือกตัวนี้จะเป็นสีออกน้ำแดงน้ำตาลเนาะ นี่ตัดเชือกตรงนี้กับตัวรองเท้านะฮะก็จะเป็นเหมือนสีของหมัดไคโอเคนในการ์ตูนเลย นี่สีมันจะสะท้อนแบบโอ้ยสวยนะ นี่มันแบบเหลือบเงามาเลยแบบนี้ ชุบนะ ทีนี้ตัวครึ่งบน เดี๋ยวเราแกะให้ดู ตัวจะเป็นลงสีออกเหมือนเคลือบแดงเข้าไปอีกทีนึงแต่ว่าจะไม่ได้ไฮไลท์ตามตัวกล้ามเนื้อนะตัวนี้ไม่ได้ไฮไลท์สีผม จะออกเป็นดำเหลือบแดงนะมีเคลือบเป็นออกเหมือนน้ำตาลน้ำตาล เนี่ยเช่นเดียวกับที่ข้อมือนะฮะตัวนี้ หน้าคิ้วก็คือจะประมาณนี้ นี่ ก็คือรายละเอียดถือว่าโอเคนะถ้าเอาไปตัดกับตัวกางเกงเนี่ยเดี๋ยวประกอบให้ดู ถือว่าโอเคเลยนี่เท่ เฮ้ยผมชอบสีกางเกง สีกางเกงเขาแจ่มแมวมากเลยฮะตัวนี้ อย่างกางเกงก็คือจะมีเป็น detail เหมือนขาดรอยต่อสู้อยู่ทั่วกางเกงเลยนะ เป็นรอย detail ขีดๆเหมือนร่องของการต่อสู้อยู่เกือบทั้งหมดของกางเกงแล้วก็อย่างที่บอกฮะสีก็จะเป็นแบบเหมือนเหลือบๆ metallic นะเคลือบเป็นตัวทั้งกางเกงแล้วก็จริงๆก็มีเสื้อเนี่ยขอบเสื้อตรงนี้ด้วย นะฮะโอเคใส่เสา แล้วก็ใส่ฐาน ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเราหมุนให้ดู นี่นะฮะ ก็เหมือนจะเป็นท่ากำลังพุ่งไปข้างหน้านะฮะแบบนี้นี่ รายละเอียดก็จะประมาณนี้น่าจะเป็นตอนสู้กับเบจิต้าเนอะ ใช่แหละ <laughs> เนี่ยรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะฮะ จริงๆถ้าช่วงบนเขาแลลงเงาอีกนิดนึงนี่เจ็บเลยนะ โอเคทีนี้ความสูงนะครับ ตั้งแต่ฐานบนจนไปถึงปลายผมเนี่ยอยู่ 21 เซน นะฮะตรงนี้ถึงปลายผมตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ 21 เซนก็ถือว่าไซส์โอเคมาตร ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะฮะ นี่โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวในวันนี้นะครับกับตัวของ Dragon Ball Z นะฮะ Blood of Saiyan Special กับตัวซุงโกคูนั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้ก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะฮะวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ